จะได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
ดูซิจะได้หรือเปล่า
มันสุดรู้ยัง สุดรู้ยัง
ดินขุดง่ายไหม
ขุดง่ายพอสมควรแต่ว่ามันก็ยากพอสมควรอยู่เหมือนกัน เฮ้ยมันใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วอุ้ยแต่ก็ลึกอยู่
อุปกรณ์ที่ใช้หาปูมีอะไรบ้าง
เสียมแล้วก็คุ
มีอะไรอีกไหม
ช้อน
ช้อนเอามาทำเพื่ออะไร
คนอื่นอาจจะไม่ทำแต่เอามาแคะ
เอามาแคะเหรอคะ
ปูออก
อ๋อแบบ
ไม่งั้นมันจะยาก เฮ้ยมันใกล้ถึงโพรงมาแล้วอะ ปูจะอยู่ในโพรง พอมาสุดโพรงก็จะเห็นชัดมากเลยอะ เดี๋ยวนะใกล้ถึงแล้ว
ปูฤดูหนาวอร่อยไหมคะ
อร่อยมันเยอะ
มันเยอะเลยเหรอ
มันเยอะเลย โหขุดลึกนะเนี่ยรูเนี้ย
ปูทำเมนูอะไรได้บ้างคะ
อ่อมปู อ่องปูแล้วก็ อ่อมปู แล้วก็อะไรอีกนะจี้ ป่นป
จี
ู
ป่นปู
มีหลายเมนูเลย
ปูดองได้ไหมคะ
ก็ได้ <laughs> ก็ได้แต่ลืมไปแล้ว ใกล้ถึงยัง ใกล้ถึงยัง
ปูตัวหนึ่งใช้เวลาขุดประมาณกี่นาทีคะ
ขึ้นอยู่กับรูว่าลึกหรือเปล่า นั่นเจอแล้ว นั่นช้อน เจอแล้วเจอตัวมาแล้ว ฮึบนิด เออยังอยู่เป็นตัวปูแน่ๆแหละ เป็นตัวปูอย่างแน่แท้
ระวังเสียมด้วยนะคะ
ได้ยินเสียงไหมอะได้ยินเสียงปะได้ยินเสียงตัวปูไหมดังคูดคูด
อ๋อ นี่เหรอ
เนี่ยแหละเห็นกระดองมันแล้วแดะ
อืม
น่าจะตัวพอสมควรเลยแหละ ไม่ได้ขุดที่เดิมแล้วเพราะว่าที่เดิมมันไม่เดิมหมดแล้ว ใช้เวลานานมาก พอไม่ใช่มืออาชีพ
เอาเสียมออกไกลๆก่อนไหมคะ เอาออกก่อน
เอาออกเลย
เอาออกก่อน มันจะได้ทำง่ายๆเนาะ จะได้ปลอดภัยด้วย
ต้องจกหากระปูเรื่อยๆโอ้ย จกออกจกออก จกออกจกออกเลย ไม่ใช่จกกระปูออก จกดินออกก่อน ยากมากเลย กว่าจะได้ปูแต่ละตัว
อยู่ลึกอยู่นะเนี่ย
มันลึกมากเลยอะขุดเนี่ยไม่เจอเลยเนี่ย
ไหนไหน ไหนดูสิคะ ไหนไหนซูม
ยังไม่เจอตัวเต็มๆเลยเจอแต่กระดองอย่างเงี้ย
ซูมเข้าไปใกล้ๆซูมเข้าไปใกล้ๆ
ฮึบนั่นนะ อึบเดี๋ยวใช้มืออึบ มือจะอึบ มือจกเข้าไป เอาเข้าไป เอาเข้าไป
การขุดปูนะคะ เป็นการหาอาหารพื้นบ้าน
ออกกำลังกายนิดนึง
ออกกำลังกายด้วยค่ะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยไหมคะ
ก็ อุ้ยมันจะเจอคำแล้ว มันจะได้ขามันออกมาขาหนึ่งแล้ว
การขุดปูมีข้อควรระวังไหมคะ
มีเพราะอาจจะเป็นรูงูก็ได้หรืออาจจะเป็นรูแมงป่องก็ได้
ใช่ค่ะ ต้องระวังนะคะ ต้องระวังจอบกับเสียมด้วยไหม
ต้องระวังเพราะว่ากลัวมันสักตีน สักเกิบสักตีนโอ้โหนานนะเนี่ย
การขุดปูขุดได้ทุกฤดูไหมคะ
ไม่ได้ทุกฤดูมันจะขุดได้หน้าหนาวกับหน้าร้อนส่วนหน้าฝนมันจะออกจากรูมา แล้วมันก็จะมาไต่ตามทุ่งนาเนี่ยแหละ
อ๋อ ขุดได้เฉพาะฤดูหนาวกับฤดู
ร้อน
ร้อน ฤดูฝนก็คือปูมันจะไม่อยู่ในรูใช่ไหมคะ
ใช่ต้องไปหาจับตามริมคันนาเนี่ยแหละ
เจอหรือยัง
ลึกนะเนี่ยลึกนะเนี่ยลึกมากเลยนะเนี่ย นานนะเนี่ย
ตอนนี้ขุดเข้ามาประมาณ 20 เซนหรือยัง
โอ้โห ประมาณเกินไม้บรรทัดหนึ่งแล้วอะ
อ๋อ แสดงว่าเกิน 30 เซนแล้ว
มาดูเร็วมาดูเร็ว
เห็นกระดอง เห็นแล้วใช่ไหมคะ
เนี่ยกระดองสีม่วงๆเห็นไหม
ดูดูดู เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อ้าว มันมืดมืดหน่อยนึง
มันมืดๆแต่ไม่ค่อยเห็นเลย
อ๋อ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้น้องขุดต่อก่อนนะคะ
แพนกล้องแบบโอ้โห มันมืดมืดนะเนี่ยอุ้ยอุ้ยทำไปเจอกล้ามแล้ว ใกล้แหละใกล้ได้ตัวไปแหละใกล้ได้ตัวแหละ ฉันว่าน่าจะใกล้ได้ตัวไปแล้วต้องขุดเด็ดเน้นเน้น อึบตกรีบๆหน่อยแหละ แต่ว่าสายก่อนนะ แต่ตะวันมันฉายเกินไป โหตัวนี้มันอยู่เป็นแนวทะแยงอะมันฝังตัวอยู่ในดินเลย มันอยู่เป็นแนวทะแยงยากมากเลย อึบ
เนี่ยเสียงกระดองใช่ไหมคะ
ใช่เสียกระดองอาจจะดูกระดองนิดนึง ขุดปูแบบปกติก็จะได้ยินเสียงกระดองไป เดี๋ยวนะขุดลงไปใต้ตัวมันหน่อยดิ เพื่อจะได้เอาตัวมันมาได้
จะเอาออกได้ไหมคะต้องขุดเพิ่มไหม
โอ้โหไม่ต้องแหละเห็นกระดองขนาดนี้แหละไม่ต้องแหละ นี่ก็ต้องใช้เวลาไม่ใช่มืออาชีพแต่เป็นมือสมัครเล่น แน่ ปั๊บปั๊บอ้อออกแล้ว
ได้แล้วเหรอได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวดูฝีมือการขุดปูของน้องนะคะ
ว้าย
ว้าวเก่งมากเลย
คลิปที่แล้วอาจจะไม่ได้ตัวใหญ่เท่าไหร่แต่คลิปนี้ได้ตัวใหญ่แล้ว
เก่งมากเลย
กบบินแล้วไป
โอเค